แต่อย่างที่อาจารย์บอกนะคะว่าบางทีแบบ ดวงไม่อยู่ด้วยกันไม่ได้อะ
อืม อืม
ต่อให้อยู่ด้วยกันก็อาจจะทะเลาะกันแต่ว่าถ้าอยู่กันอาจจะ
ใช่มีหลายรูปแบบ
อาจจะอยู่กันยืดกว่า
ใช่
ค่ะคุณผู้ชมท่านไหนนะคะมีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะโทรเข้ามาปรึกษาอาจารย์นะคะโทรมาเลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะ อาจารย์คะกลับมาที่เรื่องของอาจารย์กันต่อ
ค่ะ
ที่ค้างไว้นานแล้วว่า
อืม
อาจารย์ ในการที่เรียนรู้อาจารย์ไม่เรียนรู้จากคุณพ่อเลยเรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วการฝึกพลังของอาจารย์ทำสมาธิอย่างเดียวเลยเหรอคะอาจารย์
อืม อืม ค่ะ ไม่นะ ก็ ก็มีหลายรูปแบบค่ะ ไม่ว่า เอ่อ ทุกครั้งที่เรามีโอกาสจะทำบุญธรรมดาเลยเนี่ย ที่เราดูว่าธรรมดาเนี่ยนะคะ
อืม
แต่ในการทำบุญแต่ละครั้งที่เราตั้งจิตให้กับ เอ่อ บิดามารดาครูบาอาจารย์ สิ่งเหล่านี้ก็เปรียบเสมือนสิ่งที่ให้พรเรา นะคะ
ค่ะ
เหมือนเป็นสิ่งที่เปิดความเป็นสิริมงคลให้กับเรานะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสในการที่เราจะสร้างบุญได้ทั้งทางโลกและทางธรรมเนี่ย
อืม
มันก็เลยมีแบบควบคู่กันมากกว่า
คือนอกจากทำสมาธิก็ต้องมีการทำบุญด้วย
อืม ถูกต้อง เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย
อืม ค่ะ
นะคะ
เรามารับสายต่อไปกันเลยค่ะอาจารย์เป็นสายจากคุณกิตจากจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะสวัสดีค่ะคุณกิต
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณกิตได้ยินไหมคะ
พอดีครับพอดีไม่ค่อยได้ยินเลยครับ
เอ่อคุณกิตเอ่อทางนี้ก็ไม่ค่อยได้ยินคุณกิตคุณกิตพูดดังนิดนึงได้ไหมคะ
ครับครับสวัสดีครับ มันไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่เลยครับ
อืม งั้นคุณกิตถามคำถามมาเลยค่ะ
ครับ
ค่ะคุณกิตมีอะไรจะถามคะวันนี้
ครับพอดีผมถามเรื่อง เรื่องความรักนะครับทำไมผมผิดหวังบ่อยเลยครับ
โอเค
อืม
คุณกิตอายุเท่าไหร่
สี่สิบสามครับ
สี่สิบสาม
สี่สิบสาม ปีอะไรคะ ช่วยฉลุขันเถาะ
สี่สิบสามครับ
อ่าปีนักษัตรอะไรคะชวดฉลูขานเถาะ คุณกิตได้ยินไหมคะ
เอาอะไรครับ
อ่าปีปีนักษัตรอะค่ะปีชวดปีฉลูปีอะไรคะ
อ๋อผมเกิดปีวอกครับปีวอก
ปีวอกค่ะ
ปีวอก โอเค อ่ะ คุณกิตตั้งใจฟังนะ นะคะ ในพื้นดวงชะตาของคุณกิตเนี่ยนะคะ เกิดปีวอกนะคะ เขาบอกว่ามักจะเป็นความรักที่ล่องลอย
ครับครับ
นั่นหมายความว่าเวลาทุกครั้งที่เราจะมีความรักหรือคาดหวังว่าจะเกิดคู่ครองที่ถาวร ก็มักจะมีเหตุของการพลัดพรากจากกัน หรือเขาจะต้องพลัดพรากจากเราไปแต่งกับคนอื่นแทนเสมอ
อืม
นะคะ แล้วที่สำคัญเลยก็คือในดวงชะตาของคุณกฤษเองเนี่ยนะคะ ในช่วงตอนนี้อายุเข้าอยู่ที่ สี่สิบสาม
ใช่ใช่ใช่
นะคะ พออายุอยู่ที่ สี่สิบสาม ปั๊บเนี่ยนะ มันเป็นช่วงวาระของกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักคู่ครองนะคะ ที่จะเกิดความผิดพลาดณตรงนี้เนี่ยมันกำลังจะผ่านพ้นไป
อืม
ดวงของคุณกิตเนี่ยจะมีคู่ หรือมีคนเข้าใจนะคะ ได้อีกครั้งหนึ่งคือช่วงหลังตั้งแต่อายุ สี่สิบหก ไปแล้ว นะคะ ดวงคุณกิตเองเนี่ยถึงจะมีบุญที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของการให้พบกัลยาณมิตร การมีมิตรมาเป็นคู่ใจ การที่จะเจอคนที่เป็นคู่รักเราที่จะดูแลกันต่อไปในอนาคตตรงเนี้ยในเกณฑ์ของเราถึงจะเจอคนที่ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นคุณกิตอย่าเพิ่งท้อนะ รักที่ผ่านมาผิดหวังไปแล้วนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังมีความทรงจำที่ดีต่อกัน แล้วแฟนเก่าๆคุณกิตที่เคยคุยกันเนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็มีครอบครัวที่ดีหมดเลย เราน่าจะดีใจด้วยนะ
อืม
นะคะ รอช่วงจังหวะของตัวเองอีกสัก สองสาม ปีนะ ระหว่างนี้ก็ให้ทำบุญให้ดี
อืม
อธิษฐานจิตให้ดี
ครับครับครับ
นะคะ ขอบคุณค่ะคุณกิต
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ค่ะอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
อืม
เรื่องความรักอ่าสงสัยอาจารย์ถามอายุใช่ไหมคะ
อืม
และถามปีแล้วแสดงว่าคนที่เกิดไอคนอายุเท่านี้แล้วเกิดปีนี้มันจะเหมือนกันหมดเหรอคะอาจารย์หรือว่าอาจารย์
อืม ไม่เหมือนสิ
ฟังจากเสียงเขาด้วยอะไรอย่างนี้
ไม่เหมือนสิ คือบางครั้งเนี่ยคนเราเกิดวันเดียวกันเดือนเดียวกันหรือปีเดียวกันบางทีในชีวิตก็แตกต่าง
อืม
หรือบางคนเนี่ยนะคะเหมือนกันมากเลยทุกๆสิ่งอย่างก็เป็นไปได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องบอกว่าบนความเป็นจริงแล้วดวงชะตาเนี่ยมันกำหนดเหตุปัจจุบันทั้งหมดเนี่ยไม่ได้หรอก
อืม
นะคะในทุกๆเรื่องแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะว่าสิ่งรอบข้างสภาพแวดล้อม
ค่ะ
ความคิดการฝึกฝนและนิสัยความเป็นตัวของตัวเองของแต่ละบุคคลเนี่ยมันก็มีความแตกต่างกัน และแม้กระทั่งวินาทีเสี้ยวของการตัดสินใจในแต่ละครั้งในชีวิต
อืม
หรือแต่ละช่วงของชีวิตตัวเองเนี่ยก็ส่งผลแบบระยะยาวหรือระยะสั้นได้หมด นะคะ เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยที่เราถามเจาะลงไปเพราะว่าอย่างเมื่อกี้พอเราทราบอายุปั๊บเขาบอกว่าเขามีความรักที่มันผิดหวังเนี่ยหลายครั้งจนเกินไป
อืม
เราก็ต้องมาดูแล้วว่าเอ่ออาจารย์วังอาจจะเลือกจากเดือน หรืออาจจะเลือกจากปี อาจจะเลือกจากวันเนี่ยก็จะแล้วแต่ว่าอ๋อเขาติดติดตรงไหนในดวงชะตาเขาเลยทำให้เขาต้องเป็นแบบนี้
อืม ค่ะ
อ่า
เรามารับสายต่อไปกันเลยค่ะอาจารย์เป็นสายจากคุณแหม่มจากจังหวัดสุรินทร์ค่ะสวัสดีค่ะคุณแหม่ม
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้มีคำถามอะไรจะถามอาจารย์คะ
อยากดูดวงว่าจะได้ดีไหมคะว่า
อะไรนะคะ
ดูดวงว่าทำตอนเนี้ยไม่ค่ะเราอยากดูดวงว่าจะได้ดีหรือเปล่าคะ
อ๋อ ตอนนี้เป็นม่ายอยู่
อ๋อ
ค่ะ
จะได้อนาคตจะได้คู่ดีหรือเปล่าอย่าง
อ่
ค่ะ
นี้ใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
า คุณแม่อายุเท่าไหร่
สามสิบเก้าค่ะ
สามสิบเกา
สามสิบ้เก้านะ ตอนนี้เป็นม่ายอยู่ เป็นม่ายอยู่ เป็นม่ายมาตั้งแต่ช่วงอายุ สามสิบห้า หรือ สามสิบเจ็ด ป่ะคะ
ตั้งแต่อายุ อายุลูก
เป็นม่ายมากี่ปีแล้วอะคะ
เออ
สี่ปีแล้วค่ะ
สี่ปีก็สามสิบห้าใช่ค่ะ
ก็สามสิบห้านั่นแหละเออนะ คุณแหม่มดวงคุณแหม่มเนี่ยเป็นคนที่มีโอกาสที่จะเจอคู่อีกนะ ยังมีเกณฑ์ที่จะมีคู่อีกนะคะ แล้วคู่ของคุณแหม่มเนี่ยพูดตรงๆนะ
ค่ะ
ถ้ามีคู่ที่เป็นคนต่างถิ่นทางไกลอ่ะจะดี
อืม
อื
โอ้แต่ถ้าเป็นคนบ้านกันถิ่นกันอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยดี
อืม
ถ้ามีคู่ก็มักจะค่อนข้างลำบากเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของเงินทองนะคะแต่ถ้ามีคู่ที่มาจากทางต่างถิ่นทางไกลนะหรือบ้านบ้านเกิดเนี่ยมันอยู่ห่างกัน
อืม
นะคะอย่างเงี้ยจะดีกว่าและที่สำคัญก็คืออาจจะเจอความรักที่มาจากคนรู้จักเก่าๆด้วยนะ
อืม
เออคนที่เคยดีต่อกันเป็นมิตรเก่ากันมาหรือเออเป็นคนที่อยู่คุ้นเคยกันมาแต่เก่าก่อนอย่างเงี้ยนะคะก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่จะมีลักษณะของคู่ที่เป็นความรักนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะมีคู่ใหม่นะเพราะฉะนั้นดวงคุณแหม่มเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยว่าจะอยู่เหงาเปล่าเปลี่ยวคนเดี้ยวนะส่วนเรื่องโชคลาภของคุณแหม่มนะคะ
อาจจะเป็นเพื่อนเก่า ค่ะ เย
ให้พยายามใส่บาตรอาหารสด
อืม
ค่ะ
นะพยายามใส่บาตรบ่อยๆนะคะเรื่องโชคเรื่องลาภเนี่ยมันจะได้มาง่ายมากๆเลยพยายามไปสร้างบุญแบบนี้บ่อยๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วทีนี้
ค่ะขอบคุณมาก
ถ้าลูกจะได้พึ่งลูกหรือเปล่าคะ
ค่ะ
ลูกของคุณแหม่มจะได้พึ่งไหมลูกคุณแหม่มลูกคุณแหม่มมีลูกสองคนเปล่า
อืม
จ้ะ ลูกสองคนค่ะ
มิจ่ามีลูกสองคน
อ่า ลูกทั้งสองคนนี้พึ่งพาได้นะคะอาจจะไม่มากนักนะบอกตรงๆแต่ว่าก็
อืม
แต่
พึ่งพาได้ค่ะ
แต่คนที่อยู่ด้วยก็คือลูกคนเล็กค่ะ
อ่า
ลูกคนโตอยู่กับแฟนค่ะ
อ่าพึ่งพาได้ค่ะแต่ไม่มากต้องพึ่งตัวเองซะส่วนใหญ่นะคุณแหม่มนะ
อืม อืม
ค่ะ
ทำบุญบ่อยๆทำบุญบ่อยๆเอาใจช่วย
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณแหม่ม
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะคะที่โทรเข้ามาหน้าไมค์กับอาจารย์วังพลังจิตไม่ทันนะคะก็สามารถติดต่อไปที่เบอร์ส่วนตัวได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม หก หนึ่ง แปด แปด สาม หนึ่ง ค่ะ ศูนย์ แปด สี่ สาม หก หนึ่ง แปด แปด สาม หนึ่ง ในช่วงหน้าค่ะรายการ Horolive By วังของเราก็จะมีของวัตถุมงคลของเสริมดวงชะตามาฝากคุณผู้ชมกันจะเป็นอะไรนั้นช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ